นะเขาบอกว่าเหตุผลของปุถุชน ทำให้คนทะเลาะกัน แต่ว่าเหตุผลของปัญญาชน ทำให้คนยอมรับ แต่เหตุผลของอริยชน ทำให้คนปล่อยวาง เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายว่า เวลาเหตุผลของปุถุชนเวลามียกเหตุยกผลใส่กันเนี่ย ต้องการเอาชนะกันแล้วก็ทะเลาะกัน เพราะว่าจะไม่มีฝ่ายใดยอมรับ ในเหตุผลนั้นๆเพราะต่างคนต่างยกเหตุผลของตัวเองขึ้นมาเพื่อฟาดฟันกัน แต่เหตุผลของปัญญาชนเนี่ยทำไมถึงว่ายอมรับได้ เพราะปัญญาชนเนี่ย เขาได้ศึกษาเขาได้เรียนรู้ เขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มา เวลาเขายกเหตุยกผลอะไรขึ้นมาเลยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นสังคมเหล่านั้นยอมรับได้ นั่นคือเหตุผลปัญญาชนจะเป็นแบบนั้น ส่วนเหตุผลของอริยชน ทำไมทำให้คนปล่อยวาง เพราะอริยชนเขาไม่ต่อสู้ ไม่เป็นผู้ที่จะต้องเอาชนะใคร แต่ถ้าทำใจ ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นแค่เช่นนั้น ทำความเข้าใจกับมันเข้าใจคนนั้นเข้าใจคนนี้เข้าใจสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเข้าใจได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปต่อสู้อะไรแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบยกอะไรขึ้นมา ไม่มีตัวอ้างอิงนะเพราะความจริงมันปรากฏอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะยกตัวอย่างเช่นว่าปุถุชนคุยกันทะเลาะกันด้วยเหตุผล ว่าความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากกันนี้ เนี่ยว่าไม่เป็นความจริง ปุถุชนเขาก็จะทะเลาะกันว่าแก่ก็หาวิธีแก้ได้เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายูกยากิน ตายคนจะตายเสร็จปั๊บก็ต้องกินยานั้นอายุวัฒนะ เสริมกำลังให้มีอายุยืนเนี่ย ก็จะขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมา ส่วนปัญญาชนเนี่ยเขาก็จะใช้เหตุผลมาอ้างอิง อย่างนี้เป็นต้น ว่าบุคคลเมื่อวัยผ่านไปร่างกายสึกหรอลง ก็จะทำให้ร่างกายนั้นผุพังลง คนทั้งหลายเมื่ออากาศแปรปรวนทำให้ร่างกายมันแปรปรวนเสร็จก็ ป่วยไม่สบาย คนเราเมื่อร่างกายมันรับไม่ได้มันก็ต้องตายจากไป เขาอ้างอิงจากคุณหมอคนนั้นนายแพทย์คนนี้อ้างอิงอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือปัญญาชนเมื่ออ้างอิงได้เป็นที่ยอมรับคนนั้นเป็นที่ยอมรับได้ทุกคนก็เชื่อถือ เนี่ย อริยชนนี่ไม่ต้องเปรียบเทียบเลย เห็นชัดอยู่แล้ว ไม่ต้องไปอ้างอิงว่าทำไม พอมองไปก็เห็นคนแก่เต็มตา เห็นคนเจ็บไข้คนป่วยก็เห็นอยู่เต็มตา เห็นคนตายก็เห็นอยู่เต็มตา งั้นปัญญามันเลยบอกเลยว่านั่นไงความจริง ไม่ต้องอ้างอิงว่าเอาใครมาเป็นหลักประกันให้ยอมรับได้เพราะความจริงมันทำให้เรายอมรับเองโดยปริยาย แค่นี้ มันก็มีความสุขแล้ว